สวัสดีครับ คุณม่อนและผู้ฟังรายการครับ
วันนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยก็แตะที่สูงสุด 1,599 จุดบวก
ครับ
20 นะคะ
ครับ
ค่ะพี่ปรินมอง
คือพูดง่ายก็เข้าหา
ค่ะ
1,600 อยู่ดีอะนะครับแต่ก็
ค่ะค่ะพี่ปริน
สิ่งที่กังวลในระยะสั้นมันก็ยังคงเป็นว่าแนวต้าน 1,600 ยังคงมีอิทธิพลอยู่ แต่การที่มันมีอิทธิพลเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามันมีปัจจัยรบกวนจิตวิทยา เข้ามาเป็นระยะระยะ
ปัจจัยอะไรนะคะ
ปัจจัยรบกวนทางด้านจิตวิทยาการลงทุน
ค่ะ
นะครับ คือถ้ามันไม่มีเรื่องพวกนี้ในช่วงเวลาเนี้ยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมก็เชื่อว่ามันทะลุ 1,600 ไปตั้งนานแล้วแหละ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าไอ้ตัวปัจจัยเนี่ยเราไม่สามารถจะไปหยุดยั้งมันได้
<laughs> ค่ะ อืม
เช่นคนกลัวอย่างนู้นอย่างนี้เอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นประเด็นว่า อัตราดอกเบี้ยนโยบาย นะครับ ที่มันเป็นปัญหามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลให้บางคนกลัวไปว่าเดี๋ยว จะออกมาตรการอย่างโน้นอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งถ้าเผื่อใครติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นนะครับ ว่า
อืม
ทางด้านรัฐมนตรีคลังก็พูดชัดเจน
ค่ะ
ว่า คงจะไม่มีมาตรการอะไร
อืม
ที่แบบว่าออกมาในทางที่เป็นลบ
ค่ะ
ต่อนักลงทุน นะครับเพราะดูเหมือนว่า ท่านจะเข้าใจ ว่าในเชิงของ
ค่ะ
จิตวิทยาการลงทุนเนี่ยของนักลงทุนเป็นยังไง
อืม
นะครับ ขณะที่ฝั่งของ ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ยืนการที่จะแบบว่าไม่ยอมลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นะครับเพราะนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้นักลงทุนบางส่วนกลายเป็นว่าดูเป็นกังวลว่าเอ๊ะมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ก็เลยไม่ทำอะไร
ก็เลยไม่ทำอะไร หรือไม่บางคนก็เลือกที่จะขายทำกำไร
อ๋อค่ะ
ออกไปก่อนหน้าอย่างเนี้ยเป็นต้น หรือแม้กระทั่งสมมุตินะครับ กรณีของการที่ กลุ่มมวลชนอาจจะไป กดดันศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ที่จะให้ตุลาการ หยุดการทำหน้าที่ในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเนี้ยนะครับอันนี้บางคนก็เอามาเป็นปัจจัยที่กังวล
อืม ค่ะ
เรื่องพวกนี้มันเข้ามาในตลาดอยู่ตลอดเวลา
แล้วทำยังไงคะถ้าเข้ามาแบบนี้นะคะ
คือจริงๆผมอยากจะ เสนอนะว่า ลักษณะแบบนี้มันอยู่ในตลาด
ค่ะ
โดยตลอดแหละนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเรา วิเคราะห์แล้วก็มองไปในลักษณะว่าผลที่สุดแล้วเป็นยังไงดีกว่า
อ๋อแล้วพี่ปรินจะแนะนำนักลงทุนว่าผลที่สุดมันควรจะเป็นยังไงจากจิตวิทยาที่พี่ปรินพูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ
นะครับ อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
ในมุมของผมเนี่ย ที่สุดแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบทางลบอะไรหรอก
ไม่มีผลกระทบใดๆสำหรับจิตวิทยาที่พูดถึงนะคะ
ใช่ แต่มันจะในระยะเวลาที่ปัจจัยพวกนี้มันเกิดณเวลานั้นๆ
ค่ะ
ทำให้คนกลัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าลงทุน
อืมแล้ว
บางคนก็กลัวแม้กระทั่งแบบเมื่อราคาอ่อนลงมาแล้วควรจะซื้อก็
ค่ะ
ขอดูก่อนแล้วกันอะไรอย่างเนี้ย
แล้วพี่ปิ่นจะแนะนำอย่างไรคะในมุมเอาพี่ปิ่นตัดสินใจค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ไม่ต้องเอาคนอื่นละ <laughs> ค่ะ
ก็ ของผมเองจะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ย ทยอยซื้อเสมอเลยในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะถ้ามีการอ่อนตัวลงมานะครับถ้าใครดูบทวิเคราะห์ที่ผมเขียนเป็นรายวัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของที่บริษัท
ค่ะ
นะครับก็จะบอกว่าเนี่ยแต่ก็ยังก็บอกนะครับว่า
ค่ะ อา
1,600 มันยังมีอิทธิพลอยู่เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะยังมีความรู้สึกลักษณะนี้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ เอาอย่างนี้ถ้าคนมีต่ำกว่า1,600ก็ถือทำรอทำกำไรถูกไหมคะ
ใช่
ส่วนคนไม่มีอยากเข้าตัวใดตัวหนึ่งในเวลานี้
ครับ
พี่ปิ่นน่าจะแนะนำกลุ่มไหนแบบไหนคะ
เอาเป็นว่า ในหุ้นบางตัว
ค่ะ
ที่มีศักยภาพในการเติบโตของกำไรในไตรมาส3ไตรมาสข้างหน้าที่ดีตอนนี้ไม่อยากจะพูดไตรมาสที่1ละเพราะว่าหลายบริษัทเริ่มประกาศผลประกอบการออกมา
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นไปตามคาดบ้างไม่เป็นบ้างหรือ
ค่ะ
อะไรนะออกมาแล้วก็คงจะไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
มากมายละ
อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะให้ดูคือใน3ไตรมาสข้างหน้าถ้าบริษัทนั้นเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นบริษัทที่มีกำไรในไตรมาส1เป็นไตรมาสที่แย่ที่สุดโอ้โหอันนี้ยิ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะนำมาสู่อย่างหุ้นแนะนำตัวหนึ่งวันนี้ นะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
อยากจะแนะนำตัว AI อาจจะเป็นหุ้น ที่ฟังดูแปลกๆนิดนึง
ไม่แปลกพี่ปิ่นเขาให้ทุกวันแล้วรายการเราอ่ะ
แปลก <laughs> อ๋อเหรอครับ
แต่ในมุมพี่ปิ่นยังไม่ได้อ่ะพี่ปิ่นให้ AI ยังไง
อ๋อ AI เนี่ย เราแนะนำว่ามันเป็นหุ้นที่น่าซื้อนะ
เอออ่ะ
เพื่อจะเก็งกำไรก็ได้หรือจะลงทุนก็ดี
พี่ปิ่น พี่ปิ่นมาตอนนี้ราคา17 บาท
ครับ
อ่ะให้ราคา17
อ่าฮะ
บาทเพราะอะไร
จะบอกว่า บริษัทนี้มีแนวโน้มว่ากำไรไตรมาส1เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปีนี้
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ นั่นหมายความว่าไตรมาส2 3 4กำลังจะเป็นภาพที่ดี
ค่ะ
กว่านี้
ค่ะ
นะครับอันนี้สตอรี่ที่น่าสนใจอันที่สอง
อ๋อ
บริษัทลูกกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ในช่วงไตรมาส3ปีนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาหุ้นช่วงนี้ถ้ายังไม่ได้ขยับไปไหนคือโอกาสในการเข้าซื้อเพื่อการลงทุนที่ดี
อ๋อ ค่ะ
คือเขาจะมีตัว AI Energy ที่เป็นลูกเนี่ย
AI Energy นะคะค่ะค่ะ
ครับ กำลังจะ IPO
ค่ะพี่
ซึ่งเมื่อเวลานั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ตัว AI ในฐานะบริษัทแม่เนี่ย
อืม ค่ะ
จะได้กำไรพิเศษเข้ามาด้วยจากการเอาลูกเข้าตลาด
อืม ค่ะพี่ปิ่น
นะครับแล้วก็ประเด็นที่3ตัว
ค่ะ
AI เนี่ยผลประกอบการปีนี้
ค่ะ
คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินปันผล
ค่ะ
แล้วก็คิดในเทอมของ Dividend Yield หรือพูดง่ายเอาเงินมาซื้อ
อืม
หุ้นตัวนี้เพื่อ การลงทุนเนี่ยถ้าเทียบเป็นคล้ายๆเทียบกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารพาณิชย์เนี่ยเงินลงทุน100 บาทของเราจะได้ยิว ประมาณ 10%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเงิน100 บาทไปฝากแบงก์เนี่ย ดอกเบี้ยอย่างมากก็ 3% นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเผื่อตัว AI เนี่ย ปีนี้น่าจะได้อย่างน้อยก็ 10%
10% นะคะผลตอบแทน
ครับ
yield นะคะ
ใช่เพราะนั้นอันนี้ยังไม่คิดในรูปของ
AI
upside ของราคาหุ้นนะ
ค่ะ
ก็ดูน่าสนใจละ
โอเคทีนี้พี่ปิ่นคะราคาที่ลงทุนนะคะ
ครับ
ในการที่จะ upside 10% บริเวณ 17.80 บาทนี้ลงทุนได้
ครับ ครับ
10% หรือยังไงคะ
อ๋อใช่ที่ระดับเนี้ย
โอ้
นะครับ คือเราเทียบมาแล้วเป็นรูปที่เรียกว่า dividend yield ในภาษาทางการเงิน
อ๋อ
ก็คือเอาเงินปันผลต่อหุ้นเป็นตัวตั้ง
ค่ะ ค่ะเอาเงินปันผลตัวตั้ง
หารด้วยราคาหุ้น
ปันผลตั้ง
นะครับ
ราคาหุ้นหาร
ครับ แล้วก็คูณด้วย100 มันก็จะได้ตัว
อ๋อ คูณด้วย 100
dividend yield มาในรูปที่เป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะพี่ปรินค่ะแล้วราคาพื้นฐาน
ครับ
จากปัจจัยที่สนับสนุนทั้งหมดราคาเอที่จะอยู่เท่าไหร่คะ
อ๋อครับ ของ ทางเราทำไว้ที่ 24 บาท
โอ้โห
50 สตางค์นะครับ upside น่าสนใจเลย
upside เยอะนะคุณผู้ฟังนักลงทุน
ครับ
24 บาท
ใช่ครับ
ปีนี้นะคะ
ปีนี้ครับ
17 18 19 20
เดี๋ยวปีนี้เราจะได้เห็นภาพกำไรสุทธิเขาก้าวกระโดดนะครับ
7 บาท โอ้
ครับ
พอดีมีเพื่อนๆซื้อไว้14 บาทนะคะพี่ปิ่น
อ๋อก็คงอันนั้นเรียกว่าเป็นหุ้นต้นทุนต่ำแล้วล่ะ
แกกะจะขาย20 บาทอ่ะเนี่ยบอกแกว่าไงไม่ต้องขาย
ไม่จำเป็นนะผมว่ารอดูไปก่อนเถอะนะครับ
อืม อ๋อเหรอคะพี่ปิ่น
ยกเว้นเขาเป็นนักเก็งกำไรระยะสั้น
โอ้ไม่แกไม่เก่งอ่ะ
ถ้าไม่เก็งนี้ผมคิดว่าถือไปได้
ปีหนึ่งแกชอบถือหุ้น6 เดือนกับปีหนึ่งเพื่อนดิฉัน
โอ้ถ้าอย่างนี้สบายเลย ถ้าสเปคนี้ผมว่า
อ๋อ เออเออ
กับ AI ตอนนี้ได้
เออเออแกจะออกเบนซ์มาละแกบอก
แล้ว
<laughs>
โอ้ถ้าอย่างนี้เขาก็นั่งยิ้มแล้วล่ะ ผมว่าที่ราคาต้นทุนอย่างนั้น
เออ แกให้ดิฉันหาเบนซ์ล่าสุดให้อ่ะโอ้โห
โอ้โหครับ
อืมอืม
เอาเป็นว่าเขาคงอยู่ในฐานะที่คือสบายสบายอ่ะ
อ๋อก็นะคะสำหรับหุ้นตัวนี้อ่ะ
ครับ ครับ
พี่ฮุงได้อะไรนะได้ซีวิกมั่งจาก AI UV ไม่ได้ละมาเอา AI นี่แหละ
โอ้ผมว่าน่าจะมีความหวังอะนะครับ
อืม ค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> โอ้ยตายละ AI นะคะ
ครับ
พี่ปรินไปเจาะไปเฉาะมาจากไหนเนี่ย
อ๋อสัปดาห์ก่อนเพิ่งได้มีโอกาสเข้าพบผู้บริหารครับ
ใครอะ
เป็นทาง CEO ของบริษัทนะ
ไว้ใจได้ป่ะหน้าตาเขา
คิดว่าคือเราใช้วิธีการซักถาม
ค่ะ
จนแน่ใจได้นะครับหลักการของเรา
อืมไม่กลัวบางคนหลอกเราไงพี่ปิน
คือจะหลอกเนี่ย เราก็มีคำถามพูดง่ายมีคำถามที่จะทำให้ที่สุดแล้วเนี่ยคำตอบมันสะท้อนออกมาว่ามันใช่ไม่ใช่
อ๋อดักไว้ ใช่อ๋อบางคนเงอะเงอะงะงะอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
แหมมาช้าแต่ยังมานะ AI ของพี่ปินนะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ใน cash balance อยู่นะพี่ปินตัวนี้
อ๋อครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าใน
ค่ะ
ที่บริษัทเอง เวลาเขียนบทวิเคราะห์เมื่อเช้านี้ present ออกไปผมก็บอกว่า
อืม
ตรงจังหวะเนี้ยราคาหุ้นยังไม่ขยับไปไหนอ่ะก็คือเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นโอกาสให้นักลงทุนได้มีโอกาสซื้อหุ้นนะครับ
ค่ะ อืม
บางทีไม่ชอบที่จะ recommend แล้วแบบว่าราคาหุ้นขึ้นเร็วๆแรงๆเพราะนั่นหมายความว่าหลายคนยังไม่ได้มีโอกาสซื้อหุ้น
ค่ะ
ต้นทุนต่ำเลย
จริงๆตัวนี้ก็เข้าตาดิฉันไปเหมือนกันเมื่อพุธที่แล้วสำหรับ AI แต่
อ๋อแล้วครับ
ให้ข้อมูลไปเป็นอีกตัวหนึ่ง
อ๋อครับ
<laughs> แต่ตัวนี้มาเร็วมาแรงนะฮะ 24 บาทเป้าหมายเท่ากัน
ครับ อ๋อแล้วครับ
นะคะพี่ปินตัว AI
ครับอืม
ด้วยเหตุผลทั้งมวลนะฮะพี่ปินตามปัจจัยต่างๆ
ครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ในเชิงปัจจัยพื้นฐานเลย
ค่ะค่ะ
ครับ
โอ้ค่ะค่ะเอ๊ะ AI จะได้ประโยชน์จากทำธุรกิจอะไรคะพี่ปริน
ธุรกิจของเขาเป็นลูกถ้วยไฟฟ้าซึ่งเขา
ค่ะ
ผลิตแล้วก็ ส่งมอบหรือพูดง่ายขายให้กับการไฟฟ้า
ค่ะ ส่งมอบให้กฟผ.
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เพราะนั้นการไฟฟ้าคือลูกค้าหลัก
อ๋อ
สำคัญของเขาคนหนึ่ง
ทีนี้ ประเด็นของกฟผ.เองนะคะมีนโยบายในการสร้างโรงงานไฟฟ้าเพิ่มอีก 2556 ถึงปี 2562 โปรเจกต์ของเขาก็ประมาณ
อ๋อครับ
300,000 ล้าน
อ่าฮะ
AI จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
คงมีส่วนแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆ
ค่ะ
AI เนี่ยเขาก็คือผู้ประกอบการรายหนึ่งแล้วถ้าเผื่อไปเทียบกับแบบว่าทั้งหมดในส่วนที่เป็นคนทำอะไรให้กับการไฟฟ้าเนี่ยเขาเป็นส่วนเล็ก
เล็กๆ
เล็กๆเท่านั้นเอง
แต่เขาก็จะได้ตลอด
เขาจะได้ตลอดแต่มันจะมีลักษณะที่คุณม่อนพูดเมื่อกี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของการ
อ๋อ ค่ะ แผนพัฒนา
ทำโรงไฟฟ้าการพัฒนาโรงไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับโรงไฟฟ้าเนี่ยรายใหญ่ๆที่เป็นระดับแบบพัน
เอ็กโก้
หลายพันเมกะวัตต์พวกนั้นนะนั่นก็จะเป็นตระกูลเอ็กโก้ราชบุรีโกลอะไรพวกนั้น
ราชบุรี อันนั้นจะได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
อันนั้นได้ประโยชน์แต่ทีนี้ในรอบนี้ที่ประมูล
อ๋อ
สร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับคนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องในตลาดก็จะมีโกลกับเอ็กโก้ส่วนราชบุรีอย่างที่เราทราบในสัปดาห์ที่แล้วแล้วเขาถอนตัว
GLO อืม ถอนตัวละ
นะครับ
อ๋อจาก300,000 ล้านสองตัวนี้น่าจะได้ในการสร้างโรงไฟฟ้า
อ๋อใช่ครับแล้วยัง
อ๋อ
มีบริษัทอื่นแต่พอดีเขาอยู่นอกตลาดนะครับ
อ๋อ
ที่เรียกว่า IPP ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
AI ก็ได้เล็กๆน้อยเขาขยายไปไหนก็ไปกับเขา
ใช่ คือบางคนเนี่ยเขาเป็นบริษัทเล็กแล้วเขาก็โตบน
อืม
ความที่เขาเป็นบริษัทเล็กแต่เขาโตอยู่เรื่อยๆของเขาไง
คือเขามีลูกค้ามีธุรกิจของเขาต่อเนื่อง
ใช่ครับ
มีรายได้สม่ำเสมอ
เขาก็จะโตแบบนี้ของเขาไป
อ๋อพี่ปินเลยแนะนำตัวนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วมีตัวอื่นไหม CPO CPO <laughs> อันเก่ากับพี่ปินฮะ
อ๋อยังถ้า CPO นี้ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเชิงคำแนะนำก็ยังคงแนะนำให้ซื้อไป
ค่ะ ค่ะ ราคาพื้นฐานก็คือ
55 บาท
อ๋อเท่ากับพี่กันเนาะ
ด้วยตัวเขาเอง
55 บาท
ยังไม่รวมแมคโครนะครับอย่างที่ย้ำ
อ่าใช่ค่ะราคาเดิมนะ
ราคาเดิม
อ๋
ครับ
ค่ะ CPALL พี่ปิ่นก็ยังให้แนะนำสม่ำเสมอ
ยังเหมือนเดิมคือเลยไม่พูดซ้ำเพราะว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลงในเชิงพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะค่ะไม่เป็นไรก็มีคนถาม
ครับ
CPALL ทุกวันนั่นแหละพี่
ครับ
<laughs> เพราะมันยืนอันดับหนึ่งทุกวันด้วย
ใช่
คนอยากจะซื้อเอาไงคนอยากจะขายจะขายเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรใครที่อยากขายแต่ก็จะบอกว่ามีคนอยากซื้อก็เยอะนะ
ค่ะ อืมอืม
ถ้าคุณขายแล้วคุณไม่เสียดายก็ไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
ครับ ครับ
ก็แนะนำเป็นเมนสองตัวนี้ตัวเดียวสำหรับอาทิตย์นี้หรือว่ามีอื่นไหมคะ
หลักๆก็คงให้ตัวนี้ไปก่อนละกันเพราะว่า CPALL อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องพูดแล้วสัปดาห์ก่อนๆพูดไปเยอะมาก
เออได้ค่ะ
<laughs> เยอะจนบางคนอาจจะเบื่อแล้ว
<laughs> ค่ะ ปิน CPALL ไปแล้วนะ
<laughs> ครับ
เป็นสมญานามไปแล้วนะคะปิน CPALL ค่ะก็ AI นะคะพี่ปินกับรายละเอียดที่ไปพูดคุยกับผู้บริหารกับข้อมูลพื้นฐาน
ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่เซตนี่พี่ปินให้กรอบอย่างไรคะสัปดาห์นี้
อ๋อก็ถ้าช่วงสั้นก็อย่างที่บอก 1,600 แต่ผมคิดว่าที่สุดเราต้องทะลุนะ
ค่ะ อืมอืม
ความเชื่อยังเหมือนเดิม
ค่ะทะลุ
เพราะว่าด้วยปัจจัยพื้นฐาน <laughs> ของกำไรบริษัทจดทะเบียนในตลาด ยังเป็นภาพของการเพิ่มขึ้นในปีนี้ นะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นพออย่างที่บอกคำนวณออกมาแล้วเนี่ย เป้าหมายของ SET Index ในมุมของที่ผมคำนวณมา น่าจะเห็นระดับ 1,686
ค่ะ
ครับ
อืมได้ค่ะพี่ปริน1,686 เนาะราคาที่พี่ปรินให้สำหรับเซ็ต
ครับ ครับอันนี้เป็นคงเป็น target ที่ทางเราให้
ก็เกือบ1,700แหละนะมันก็ไม่ต่างกันนะเนาะ
ใกล้ๆ 1,700 นะครับ ครับ
อืมค่ะค่ะพี่ปรินขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะพี่ปรินก็ให้หุ้นเด็ดใน